คันนี้เป็น HYUNDAI H-1 สองจุดห้า Elite นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ กิโล เบาะเป็นเบาะ วี ไอ พี นะคะ เบาะ วี ไอ พี คู่หน้าแบบนี้ อ่า แบบนี้เลย รถสวยสภาพดี ใครกำลังหาเจ็ดที่นั่งอยู่คันนี้ต้องบอกว่าแนะนำเลยนะคะ วันนี้นะคะเราเอา Hyundai เจ็ดที่นั่งนะคะ รุ่น Elite เลขไมล์แค่ แปดหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ มารีวิวกันใครกำลังหารถครอบครัวนะคะเจ็ดที่นั่งเลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็น HYUNDAI H-1 สองจุดห้า Elite นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ทั้งปีผลิตแล้วก็ปีจดทะเบียนเลยนะคะ ด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าตั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหน้าไฟเป็นฮาโลเจนนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกแบบนี้นะคะ ด้านข้างยางมิชลินทั้งสี่เส้นนะคะ คันนี้ คันนี้จะได้สีดำทั้งคันนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้นะคะ พร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ตัวนี้ติดเพิ่มเติมมานะคะ คันนี้เป็นรุ่น Elite ค่ะ ไม่มีประตูสไลด์ไฟฟ้า ประตูทั้งสองข้างจะเป็นประตูธรรมดา มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังทั้งสี่จุดนะคะ แล้วก็กล้องมองหลังแบบนี้ อ่า คันนี้นะคะ ติดฟิล์มกรองแสงให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะคะ ส่วนภายในนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ สองแถวนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ คันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งรถสวยสภาพดีนะคะ น็อตไม่มีขยับเลย อ่า แบบนี้เลยรถสวยสภาพดี ใครกำลังหาเจ็ดที่นั่งอยู่คันนี้ต้องบอกว่าแนะนำเลยนะคะ ราคาเบาๆค่ะ ราคาสบายๆ ไม่ถึง แปดแสนนะคะ วันนี้เราเอามาจัดโปรโมชั่นกันนะคะ ส่วนภายในเรามาดูภายในกัน อ่า มาดูที่แผงประตูกันก่อนเลยนะคะ กระจกมองข้างตรงนี้เป็นออโต้นะคะ เปิดพับเปิดปิดด้านข้างออโต้เลย นะคะ ที่เปิดถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็คันนี้เป็นพวงมาลัยหนังมัลติฟังก์ชันค่ะ รถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ กิโล นะคะ ส่วนทางด้านจอนะคะ ตรงนี้ติดตั้งเพิ่มเติมมาแล้วนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมมาพร้อมใช้งานเลย จะเป็นจอทัชสกรีน Android แบบนี้นะคะ แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา อ่า แล้วก็คันนี้นะคะ เป็นรุ่น Elite นะคะ แต่มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมมาให้แล้วนะคะ คันนี้นะคะ สภาพภายในนะคะ รถสวยสภาพดีคอนโซลไม่มีรอยร้าวรอยแตกรอยหักนะคะ สภาพตัวเบาะนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดแตกรายงานะคะ แล้วก็คันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมคือฉากกั้นตรงกลางอย่างนี้เลยนะคะ ได้ความ วี พี สุดๆนะคะ วี พี สุดๆ มีฉากกั้นตรงกลางระหว่างคนขับกับคนนั่งโดยสารด้านหลัง นะคะ แล้วก็ภายในด้านหลัง ฉากกั้นตรงนี้นะคะ จะเปิดหรือปิดได้เลยนะคะ เปิดปิดเป็นไฟฟ้าแบบนี้ ค่ะ แล้วก็ส่วนเบาะนะคะ เบาะเป็นเบาะ วี ไอ พี นะคะ เบาะ วี ไอ พี คู่หน้าแบบนี้ อ่า แบบนี้เลยนะคะ สภาพด้านบนนะคะ ไม่มีรอยดำรอยขาด อ่า แล้วก็สามารถปรับแอร์ได้จากตรงนี้เลย ทางด้านห้องเครื่อง คันนี้รถสวยสภาพดีนะคะ แผ่นกันความร้อนอะไรอยู่ครบนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆ คันนี้เป็นเครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้ารถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน กิโล คันนี้นะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ ภายในเป็น เจ็ด ที่นั่งนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ คันนี้นะคะมาในราคาจัดโปรโมชั่นเลยนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ซื้อเงินสดได้ จัดไฟแนนซ์ได้ ลูกค้าท่านใดที่ตามหารถฮุนไดเจ็ดที่นั่งอยู่นะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าแนะนำนะคะ ปาล์มแนะนำให้เลย ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดจัดไฟแนนซ์ได้ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เครดิตดีคันนี้ดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อกับปาล์มโดยตรง ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ทางด้านขวามือนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกับปาล์มโดยตรงได้เลยนะคะ หรือจะเดินทางเข้ามาดูรถด้วยตัวเอง สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ ตั้งอยู่ที่ถนนบรมราชชนนี ใกล้กับโรงพยาบาลธนบุรีสองนะคะ ใครสนใจติดต่อกันโดยตรงได้เลยจ้า